วิธีการรักษามะเร็งในกลุ่มผู้สูงอายุ การรักษามะเร็งในกลุ่มผู้สูงอายุมีหลายวิธี ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น ประเภทของมะเร็งและสภาพร่างกายของผู้ป่วย นอกจากนี้ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของทีมแพทย์ที่ดูแลด้วยค่ะ การผ่าตัด การตัดเป็นวิธีที่ใช้บ่อยในการลบเนื้อมะเร็งออกจากร่างกาย ซึ่งอาจเป็นทางเลือกหลังจากการวินิจฉัยมะเร็ง รังสีบำบัด ใช้รังสีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง สามารถใช้เดี่ยวหรือร่วมกับการผ่าตัด เคมีบำบัด ใช้ยาเคมีเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง มักใช้ในรูปแบบของการรับประทานยาหรือการฉีด การรักษาทางพันธุกรรม เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง การให้การดูแลรักษาที่เน้นการบรรเทาอาการ